โยเกิร์ตเผยสภาพจิตใจดีขึ้นแต่ไม่เต็มร้อย แพลนฝากไข่รอสามีในอนาคต เรียกได้ว่าเป็นอีกนักแสดงที่มีทั้งความสวยและความ strong สำหรับสาวโยเกิร์ตณัฐชาที่หลังจากเป็นสาวโสดก็ยิ่งสวยแซ่บขึ้นไปอีก หลายๆคนถึงกับต้องยกเป็นไอดอลกันเลยทีเดียว ล่าสุดสาว โยเกิร์ตก็ได้ออกมาแชร์ประสบการณ์ในการฮีลใจตัวเองกับเรื่องที่ผ่านมาพร้อมเปิดใจว่าตอนนี้ตนอยากมีลูกแล้ว และเตรียม plan ที่จะฝากไข่ไว้ก่อน ในรายการ On the Way with ชม เป็นยังไงบ้างคะชีวิตตอนนี้ ทั้งร่างกายและจิตใจดีขึ้นกลับมาดูแลร่างกายแบบ balance ไม่อยากออกกำลังแบบ overtraining เพราะจะทำให้พังทั้งร่างพังทั้งใจคือผอมแบบซูบ เคยไปวัดเปอร์เซ็นต์ไขมันน้อยมาก เหยียบเส้นที่มันจะสุขภาพไม่ดีแล้ว ช่วงนั้นก็แย่แต่ว่าตอนนี้กลับมาแล้วเปอร์เซ็นต์ไขมันอยู่ในตัวเลขที่เราโอเคแล้ว เป็นคนที่ผอมเป๊ะตลอด ทรงประมาณนี้ตลอด เพราะว่าโยค่อนข้างที่จะดูแลตัวเองสม่ำเสมอไม่ว่าช่วงนั้นเราจะทำงานหรือว่าอยู่บ้าน รู้สึกว่าร่างกายจิตใจมันเป็นสมบัติที่มีค่าที่สุดสำหรับเรา ต้องดูแลตัวเองอยู่ตลอดเวลา โยเป็นคนที่มีวินัยกับตัวเองสูง ใช้วิธีแบบที่มันพอดีและดีพอ balance ออกกำลังกายประมาณ ห้าถึงหก วันต่ออาทิตย์เราจะเลือกวิธีออกกำลังกายให้มันหลากหลาย ให้ครบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น cardio โยคะยืดกล้ามเนื้อ strength training ก็ทำฝึกความทนทานก็ทำจะทำอย่างละนิดอย่างละหน่อย เน้น balance ทั้งการออกกำลังกายและใช้ชีวิตเคยไปทำ ดี เอ็น เอ test นะ คือตัวเองไม่ได้มีทักษะทางด้านกีฬาใดๆเลย แต่ว่าออกกำลังกายเพราะว่าด้วยรูปร่าง เราอยากรูปร่างสวยแต่อีกอันหนึ่งที่ได้ตามมาคือสุขภาพ เรารู้สึกดีสดชื่น ปกติก็เป็นคนดูแลตัวเองอยู่แล้ว แต่ก็มีช่วงที่โยบอกว่ามีทรุดไปบ้าง ในส่วนของร่างกายเราฮีลตัวเองยังไง พยายามที่จะดึงตัวเองกลับมาทำในกิจวัตรประจำวันให้เหมือนเดิม เราก็พยายามทำอะไรใหม่ๆเจอคนใหม่ๆให้มากระตุ้นเราอย่างเช่นมีเทรนเนอร์ใหม่มากระตุ้นมีสภาพแวดล้อมใหม่มากระตุ้นเพราะเราอยากสวยไปอีกนานมีสุขภาพดีไปอีกนาน แล้วสภาพจิตใจตอนนี้เป๊ะหรือยัง ดีขึ้นค่ะไม่เป๊ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ดีขึ้น ก้าวผ่านมายังไง หันมารักตัวเองให้คุณค่ากับตัวเองการรักตัวเองเป็นพื้นฐานความรักที่ดีที่สุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการรักตัวเองต้องไม่ทำร้ายใครอีกอย่างหนึ่งที่คิดว่าสามารถฮีลใจตัวเองกลับขึ้นมาได้คือการให้อภัย ท้ายที่สุดถ้าจะ move on ก้าวข้ามเรื่องนี้ได้โยรู้สึกว่าใจเราต้องเป็นสุขจริงๆมีคนมาจีบไหม ไม่มีค่ะไม่ได้ปิดนะแต่ว่าช่วงจังหวะเวลานี้มันอาจจะค่อนข้างยุ่งหรือมีเวลาที่จะไปเจออะไรใหม่ๆหรือเปิดรับอะไรขนาดนั้น ทำไมตอนนี้ถึงอยากมีลูก ก็ประหลาดใจเหมือนกันนะเพราะก่อนหน้านี้ไม่ได้มีความคิดว่าอยากมีเลยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับโยคนเดียวกันที่เราจะสร้างครอบครัวต้องขึ้นอยู่กับ partner ของเราด้วยในตอนนั้นทั้งสองคนมีความคิดกันว่าถ้าเป็นคู่ของเราก็ไม่มีลูก แต่ณตอนนี้เดี๋ยวเรารอสามีในอนาคตคนใหม่หัวเราะว่าอยากมีลูกไหมแต่เราก็มี plan ที่จะฝากไข่ไว้ก่อนพอสามีในอนาคตมาค่อยว่ากัน ไปปรึกษาที่ไหนบ้าง มีคุยค่ะพอจะได้ทราบกระบวนการบ้างว่าต้องมีการเตรียมตัวยังไงห้ามกินอะไรมีฉีดฮอร์โมนมันก็จะท้องป่องๆชมพู่ใช่วันสุดท้ายก่อนที่จะไปเก็บไข่เหมือนท้องสี่เดือนแล้วยิ่งถ้าได้ไข่เยอะๆเต็มท้องก็คือบวมสุดๆว่าจะตั้งใจเก็บไว้แบบสิบปีเลยนะตอนนี้โยสามสิบเจ็ดใช่ไหมรู้สึกว่าร่างกายเราไม่ได้มีอายุเท่านั้นยังรู้สึกว่าเด็กกว่านั้นถ้าจะมีลูกในวัยสี่สิบกว่าคิดว่าโยก็น่าจะทำได้เพราะเทคโนโลยีมันไปไกลกว่าที่เป็นอยู่แล้ว คิดว่าสี่สิบเจ็ดจะท้องไหว คงไม่ถึงหรอกแต่เชื่อว่าสี่สิบกว่าน่าจะทำได้ ชมพู่ได้พี่สายฟ้าพี่พายุก็เป็นไข่ตอนอายุสามสิบห้าก็คือเก็บแล้วก็ทำเลย หลังจากนั้นก็โควิดเอยอะไรเอยก็พยายามมีน้องเกลมาตลอด แต่ว่าบ้านนี้ไม่รู้เป็นอะไรเก็บได้แต่ผู้ชายพอได้ผู้หญิงมาใช้ก็เฟลจนได้น้องเกลเป็นไข่ตอนอายุสี่สิบคือเก็บก่อนวันเกิดตอนอายุสี่สิบปีหนึ่งวันก็เป็นอย่างที่เห็น แบบนี้โยก็ยังได้อยู่ ชมพู่ยังได้อยู่เป็นกำลังใจให้กับคนที่ยังพยายามอยู่ด้วยค่ะว่าสี่สิบก็ยังได้ค่ะ